สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทางลงสวยงามของบิ๊กตู่ ของฟรีไม่มีในโลกก็จริง แต่บ้านหลวงอยู่ฟรีๆ ยังมีทั่วประเทศไทย มีข่าวร้อน กระอักจากศาลรัฐธรรมนูญ นัดตัดสินชี้ชะตาลุงตู่ จะต้องหลุดจากตำแหน่งนายกหรือไม่ เนื่องจากลุงตู่ยังคงพักอาศัยบ้านหลวงฟรี น้ำฟรี ไฟฟรี ทั้งๆที่เกษียณอายุจากผบ.ทบ.มาหลายปีแล้ว นายกลุงตู่จะจอดป้ายกลางทาง หรือจะได้ไปต่อยาวๆ ศาลรัฐธรรมนูญจะลงมติชี้ขาดวันที่สองธันวาคมนี้ แม่ลูกจันทร์กระตุ้นต่อมความจำว่า คดีนี้นายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้าน และสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน ห้าสิบหก คน ได้เข้าชื่อยื่นคำร้อง ผ่านนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ใช้บ้านพักราชการ ในกรมทหารราบที่หนึ่ง รักษาพระองค์ ถนนวิภาวดี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ทั้งๆที่พลเอกประยุทธ์เกษียณอายุราชการมาแล้วถึง หก ปี แต่ท่านลุงยังคงพักอาศัยในบ้านหลวงอย่างสบายอุรา ถือว่านายกลุงตู่มีการกระทำเข้าข่ายการขัดการแห่งผลประโยชน์ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ที่ห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รับผลประโยชน์อื่นใดจากหน่วยราชการทุกกรณี นอกจากนี้ยังฝ่าฝืนมาตราฐานจริยธรรม ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างร้ายแรง ผู้นำฝ่ายค้านจึงยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ต้องสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ของรัฐธรรมนูญ เรื่องเล็กๆจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ด้วยประการฉะนี้ แม่ลูกจันทร์ชี้ว่า เรื่องนี้ไปค้างท่ออยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญมานานหลายเดือน จนเมื่อวานซืน ศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมปรึกษาหารือ เห็นว่าคำร้องของผู้นำฝ่ายค้านในคดีนี้ มีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ โดยไม่ต้องไต่สวนข้อมูลเพิ่มเติม ศาลรัฐธรรมนูญจึงนัดลงมติ และอ่านคำวินิจฉัย ว่าพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ แฟนคลับลุงตู่โปรดเตรียมล้างหูรอฟัง แม่ลูกจันทร์เพิ่มเติมอีกว่า เรื่องนี้เป็นภาคขยายของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกลุงตู่ในสภา นายประเสริฐ จันทรวงทอง สสโคราช เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้อภิปรายว่า ระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดให้ผู้ที่เกษียณอายุราชการต้องย้ายออกจากบ้านหลวงภายใน เก้าสิบ วัน แต่พลเอกประยุทธ์ยังปักหลักอยู่ในบ้านหลวงฟรีๆมาแล้วกว่า หก ปี ข้อสำคัญ กฎหมายกำหนดห้ามรัฐมนตรี รับเงิน หรือผลประโยชน์อื่นใดมูลค่าเกิน สามพัน บาท นายกลุงตู่อยู่บ้านหลวงฟรีมาแล้ว หก ปี ถือว่ารับผลประโยชน์เกิน สามพัน บาทอย่างแน่นอน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์ต้องหลุดจากรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีทั้งชุด ต้องหลุดพ้นจากตำแหน่งยกพวง โอ้ย มันช่างน่าหวาดเสียวซะนี่กระไร แกล้งทำเป็นเสียวไปอย่างนั้นแหละ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ